สัมมาดิฏฐิปุปบังคมาโหติทำไมพระพุทธเจ้าถึงยกสัมมาทิฏฐิเป็นอันดับแรกปุพพังคมานี่หมายถึงว่าทำก่อนในมรรคทั้ง8ข้อนี้นะสัมมาทิฏฐิให้ทำก่อน แล้วที่ผ่านมาเรานั่งสมาธิแทบเป็นแทบตายไอ้สัมมาทิฏฐิเราไม่เคยรู้จักไอ้ที่ว่าสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องเนี่ยเห็นอะไร ก็คือเห็นสิ่งที่เรียกว่าทุกข์เห็นเหตุของทุกข์เห็นความดับทุกข์เห็นข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่อความดับทุกข์นี่แหละคือสัมมาทิฏฐิ ทุกข์อยู่ที่ไหนถูกอธิบายว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกคือใครคือเราธาตุสี่พิจารณามาแล้วตลอดทั้งพรรษาเข้าใจเรียบร้อยแล้วขันธ์ห้าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าไปรับรู้
การท่องขันธ์ห้าเป็นการท่องเพื่อสร้างความเข้าใจในระบบขันธ์ก็คือระบบชีวิตเรา การท่องอาจจะเป็นการท่องให้เกิดการทรงจำแต่ไม่ต้องจำจนขึ้นใจ แต่ให้เป็นการจำลักษณะของขันธ์ได้ว่ารูปขันธ์คือดินน้ำไฟลมซึ่งเราผ่านกระบวนการการพิจารณานั้นมาแล้ว ก็ไม่ต้องยุ่งยาก ต่อไปเป็นนามขันธ์สี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้จำให้ได้ว่าอาการจริงที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นอย่างไร การท่องเพื่อให้ได้เป็นข้อมูลจำภาวะลักษณะที่เกิดขึ้นกับจริงๆกับเรานั่นแหละ อันนี้ก็คือผลของการท่องขันธ์ห้าที่จะใช้ในการกำหนดรอบรู้ความเกิดดับของขันธ์ในระดับต่อไป
เราท่องอันนี้เพื่อให้จิตจดจำเวลาที่เราเจออันนี้เราจะแยกมันออกว่ามันคืออะไรนะเพราะว่าบางครั้งบางทีมันละเอียดมากโดยเฉพาะนามเนี่ยมันจะมัวมัว ตอนแรกเราจะงงว่าอะไรคือนามขันธ์ตรงนี้ไม่เป็นไร ของเรารู้เพื่อตื่นรู้ก่อนให้รู้จักมันก่อนนะคะแล้วเราจะไปทำงานต่อ ทีนี้ องคุณคือทำให้เรามีทั้งสติแน่นอนสมาธิทุกขั้นของพระอาจารย์อ่ะคือบางคนจะชอบคิดว่า ไม่นั่งสมาธิเป็นไปไม่ได้หรอกเราต้องมีสมาธิก่อนเพื่อเอาสมาธิเนี่ยไปสร้างปัญญา แต่สมาธิของพระอาจารย์อ่ะไม่ได้อยู่ในท่านั่งเท่านั้นเอง แต่อยู่ในทุกท่านะคะมีสติสมาธิจิตมีความเข้าใจแต่ละขันธ์กระจ่างแจ้งขึ้นเมื่อพิจารณาขันธ์แล้วไม่เข้าใจเมื่อไหร่นะการท่องขันธ์นี้ก็จะมาเป็นคำตอบในใจได้นะเราก็จะกลับมาชี้วัดฉะนั้นตัวนี้ท่องไว้ท่องไปประกอบกับการเห็นในชีวิตได้เลยนะคะ
ขันธ์ห้า กายกับใจนี้แบ่งออกเป็นห้ากองเรียกว่าขันธ์ห้า ประกอบด้วย 1. รูปขันธ์ 2. เวทนาขันธ์ 3. สัญญาขันธ์ 4. สังขารขันธ์ 5. วิญญาณขันธ์ ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมประกอบรวมกันเป็นกายนี้ เรียกว่ารูป สภาพของอารมณ์ที่เป็นสุข คือ สบายกาย สบายใจ หรืออารมณ์ที่เป็นทุกข์ คือไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรืออารมณ์เฉยๆ คือไม่ทุกข์ ไม่สุข เรียกว่าเวทนา ความจำได้ การหมายรู้ คือ จำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำการสัมผัส จำอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจได้ เรียกว่าสัญญา เจตสิกธรรม คือสิ่งที่ปรุงแต่งใจ เป็นส่วนดีเรียกกุศล เป็นส่วนชั่วเรียกอกุศล เป็นส่วนกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว เรียกอัพยากฤต เรียกว่าสังขาร การรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เรียกว่าวิญญาณ ขันธ์ห้านี้ กล่าวโดยย่อแบ่งเป็นสองส่วน คือ รูปกับนาม รูป ธาตุสี่จัดเป็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จัดเป็นนาม